วันนี้จะไปไหนกันคะ
ไปหาหน่อไม้
ค่ะ
พี่จะถือ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไป ไปเลย
ไม่ได้ทำแบบนั้น
ไปทางนี้ค่ะ ไปทางนี้ ไปทางนี้
ไปวัด
เดินดีๆ โอ้โห พนักงานหาหน่อไม้ ใส่ชุดอะไร ชุดอะไรคะ
ชุดกียู
กียู ชุดดาบพิฆาตอสูร เดินดีๆนะคะ เดินดีๆนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปหาหน่อไม้กันนะคะ
มันมีผู้สาวนี่หว่า
อะไรอะ
มันมี
อะไรผู้สาว เอาอาชีมันล่วง อาชีมันล่วง เจ้าหญิงหนูอะ
ไม่รู้ตะโก้ฮะไม่รู้ตะโก้ฮะไม่มีหน่อไม้
ถึงแล้วกอหน่อไม้ของคุณย่า หน่อไม้บงหวาน โอ้เพียบเลย ดีๆนะครับ ดีๆนะครับ
ข้ามมีหนามด้วยเหรอ
มีหนามค่ะ เอาขอเสียมหน่อยค่ะ โอ้ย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 ได้หน่อไม้เยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
มาดูหน่อไม้พวกเราที่เราหากันก่อนดีกว่า อยู่ไหนเอ่ย โอ้ อยู่ตรงนี้ หน่อไม้สองกอได้เต็มถังเลยค่ะ นี่ พนักงาน